เลย ไม่รู้จักเหมือนกันหรอกจ้ะเรื่องสารรูปไปพวกนี้เนี่ยนะไม่มีสกุลลุนชาติพี่นะไม่เขาไปเสียสกุลหรอกจ้ะ
ใช่
โอ้โห รูปร่าง
นี่
รูปร่างคุณดีมากเลย
เออ
สวยค่ะสวย
มันขี้ดื้อน้ำอีนี่
อะไรนะ
ขี้ดื้อน้ำ เป็นไง แบบลาดไม่ลง
น่าเกลียดเว้ยนี่เธอทั้งสามคน ก็ไม่มีใครรู้จักเธอทั้งสามคนนี่
คนนี้เหมือน
และเข้ามาในสถานที่นี้ได้ไง
ครับคุณ
ไม่เห็นป้ายที่เขาติดไว้หน้าบ้านหรือไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ใช่
ป้ายหน้าบ้านเหรอครับ
ใช่
เขียนไว้ว่าไงนะครับคุณ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเอ้ยไอ้ยอดแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยแกอ่านป้ายข้างหน้าว่าอะไรนะ
ให้เข้ามารับอนุญาต เราเลยเข้ามากันไง
ไม่เป็นไรเพื่อน
เออ
อ่านเห็นแก่ตัว
คนเก่งก็อ่านกันแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณใจเย็นก่อนนะครับ คือความจริงแล้วในสถานที่นี้จะเป็นของใครมันก็ไม่สำคัญหรอกคุณและอีกอย่างหนึ่งผมทั้งสามคนน่ะก็ไม่ใช่คนร้ายมาจากที่ไหน ถ้าคุณรู้ ว่าผมเป็นใครนะคือคนเราเจอกันมันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้างถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครนะรับรองได้เลยว่าคุณนี่จะต้องร้องว่าโอ้โหและตัวสั่นแน่นอน คุณจะต้องตกใจแน่นอน
ได้ไหมเพื่อน
จะต้องตกใจ
ใช่
ชื่ออะไรไม่เห็นจะรู้เลยออกไปได้แล้ว
เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมบอก
อ้าว
คุณเตรียมตัวตกใจได้เลย
คุณสุภาพสตรีทั้งสามคน ผมสุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้เป็นเด็กอารามครับ
เป็นเด็กอาราม อย่าดูถูกนะ
โอ้ยเดี๋ยวอะไร
มาแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าไปตีสนิทก่อนเลย
ยศใหญ่แน่
กูอยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเห็นไหมครับ
โอ้ยเด็กอะไรนะ
นี่ขนาดยังไม่บอกชื่อแล้วคุณยังตกใจเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะคะโอ้ประธานโทษนะคะที่ว่าพวกคุณเนี่ยไม่มีสกุลชนชาติมาจากอารามไหนคะ
นะ วัดวาอารามครับ
กระท่อกูนึกว่าอารามไหนที่แท้อารามเด็กวัดโอ้ยพุ้ยหอย
เป็นไงบ้าง ทำไม
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
คุณก็ไม่พูดอะไรเลยนะ
เออพูดไม่ออก
คุณครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ดูถูกกันคือผม
เด็กอารามที่เลี้ยงก็เด็กวัด
ครับ
หนีเด็กวัดเด็กวาอยากแหยงอ่ะ รับไม่ได้ อาบน้ำมาเปล่าก็ไม่รู้
คุณพูดแบบนี้นะ
ว่าแล้วว่าแล้วมึงอาบน้ำมาวะ
ผมอาบน้ำทุกเดือน
อาบน้ำทุกเดือน
ครับ
ใช่ครับ
นี่ผมอาบก่อนนอนทุกวันเลย
อาบก่อนนอนตลอดก็แสดงว่าอาบทุกวันเนี่ย
ไม่ได้นอนมาปีนึงแล้วเนี่ย
โอ้โห
สกปรก
มึงอยู่ได้ยังไง
ทุเรศจริงๆ
อ้าว
ถึงผมจะเป็นเด็กวัดแต่ชื่อผมน่ะเพราะเหมือนกันนะคุณ จะบอกให้นะอยากรู้ใช่ไหมล่ะได้เลยเดี๋ยวบอกรู้ว่าไม่กล้าถามผมน่ะมีชื่อว่าสนธยาแต่ที่เขารู้จักกันทั่วท่าเรือเลยเนี่ยเขาจะเรียกผมว่า
อ่ะ
แบงค์สอนรามครับ
ผมเนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่วัดเขาจะเรียกผมว่าไอ้ยอดแต่ถ้าเกิดที่เขารู้จักทั่วไปเนี่ยผมจะรู้ว่าผมเนี่ยเคยเล่นหนังมาก่อน
เอ๊ะ
เขาเล่นหนังด้วย
เรื่อง
ไฟสมสวง
ตัวอะไรวะ
เป็นพระ เป็นพระเอกเหรอ
ปืน อยู่ในไฟ
โอ้โห
เออดี
ไม่เกี่ยมเลยเหรอ เป็นไฟสมตัวเอ๊ะไม่ชื่ออะไร
แยกเป็นขัด
ผมก็เหมือนกันครับ
โอ้โห
อยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกเจ้ายอดเจ้ายอด
สุดยอด
ชื่อไอ้ทุไอ้
แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักทั่วประเทศไทยเนี่ย
จะเรียกว่า
เขาจะเรียกผมว่า คุณประยุทธ์ครับ
โอ้ยุทธไหน
ประยุทธ์จันทร์จันทร์อังคารพุธ
มึงเป็นไอ้แหบไปเถอะตอนเนี้ย
เสียงยังไม่หายจะโดนจะตายไปแล้ว
อืม
แต่ละคน
คุณครับจำชื่อผมได้หรือเปล่าอ้าวผมบอกคุณแล้วแล้ว คุณล่ะครับคุณผู้หญิงคุณจะไม่บอกชื่อบ้างเหรอ
นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะอย่าแหยงอ่ะ นี่เด็กข้างไป ในเมื่อคุณสามคนแนะนำตัวเสร็จแล้ว
ครับ
ฉันจะขอแนะนำตัวบ้างนะคะ
แมงกะพรุนไฟใช่ไหม
ใช่
เห็ดหูหนู
กระโปรงฉันอย่ามายุ่ง
เห็ดขาว
ปากดี
คุณชื่ออะไร
อ่าชื่ออะไรชื่ออะไร
ฉันมีชื่อว่าดวงใจ แต่ที่คนเขารู้จักกันเนี่ยเขาเรียกกันว่าดวงจรัสบุตรจำรูนอยาก
คุณจำรูน
หมดจำนวนจำนวนดังที่นี่
เหรออ่ะ
พ่อโรนสวัสดีครับ
เอาวันนี้ลูกวันนี้
พ่อมานานยังพ่อ
เออวันนี้พ่อพ่อพ่อมาแล้วนะลูก
กินข้าวยังพ่อ
เอาพ่อพ่อกินได้แต่กินไม่ได้ไปเยอะลูกพ่อโลช่วงนี้พ่อโลลูก
นี่ทุเรศนะ ไม่แก่บ้างให้แล้วไป
เมื่อกี้หวัดดีเขาแล้ว
ครับคุณชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวสิ
สวย
ฉันเนี่ย ฉันน่ะชื่อดวงจิตค่ะแต่ที่เขาเรียกเรียกกันนะคะเขาเรียกอัมพัชราภาค่ะ
อืม สวยสวยคนนี้สวย ไอ้ก๊อฟนะ
ตะโกนชอบ
ฉันบ้างฉันบ้างนะคะฉันนี่ชื่อดวงเดียวค่ะแต่คนส่วนมากนะเขาจะเรียกว่าปัตตานีน้อยเมียสอนรามค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อะไรแล้ว
เหมาะกันดีอ่ะ
มาอาบน้ำมนต์ซะเลยมึงอะ
พี่เป็นผู้ชายที่วายหุ่นมาจากตระกูล เด็กวัด
พวกเด็กวัดเด็กวา
มันขัดสน จนสมบัติ
อย่ามายุ่งนะ
มันคงขัดไป ทุกสิ่ง
น้องเหลือจริง
ที่ ไม่มี วาสนา จะหันหน้า พบใคร เห็น มีเพียงหนึ่ง จะพึ่งได
บอกให้ออกไป
คือดวงใจ ยอดหญิง เป็นโรคความจน เรื้อรัง ซึ่ง
คนจน
หมอ สั่งให้เลือดเป็นโรคผิว แห้งเหือด
รู้เลยจ้ะ
มัน ไม่มีเลือดจะวิ่ง
ออกไปนะ
น้องจงสละ โลหิต
เล้าหรือมากไปแล้ว
เพื่อให้ ชีวิต จะเปลี่ยน
โอ้ยหรือตุ๊กแกเนี่ย เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ขอเจ้าอย่าหยุดมานะ จงยึดถือ คำพระ ที่มีธรรมะเพิดพิง
ธรรมะเหรอ
จนหรือมีดีหรือชั่วต้องโทษที่ตัวของกรรม มันขัดสน จนซ้ำ
โอ้
ขาดเลย
โห
นั่นเกิดจากกรรมทุกสิ่ง เราจะไม่ รับปาก ในเรื่องรักกับท่านโอ้
เอาอะไรใส่
เจ็บหน้าตาเฉย
ผิดมือไปเอง
ขอพี่ออก
ผ่าทำไม
ไปนอกชาน
อย่าแย่
เดี๋ยวจะมีการ ยิงทิ้ง ถัดดวงจรัส ร้องตะโกน
ทำไมจ๊ะ
สอนรามต้องโดนปืนยิง
ปืนแก๊ปใช่ไหม
ถือว่ามีชีวิตกับเรา
ไม่กลัวหรอก ยินดีที่รู้จักนะครับไปดูใจ
ทำไมไม่ปืนจริงอ่ะ โอ๊ยหมอตบเขาแล้ว
เจ็บอ่ะ
เฉย
อืม
โอ้โหหมุน หมด เขาเรียกว่าตัดกำลัง
อ๋อ
โอ้โห ใส่สกู
เขา